สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้อีกแล้ว พี่น้องเบิ่งบ่ค่ะ ดอกไม้งามงามนะคะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ ดอกไม้สวยๆ มีแต่ดอกสวยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้ดอกไม้มีแต่สวยๆ เด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ดอกไม้นี่เป็นสายพันธุ์น้อยนะคะ จะเป็นพุ่มยาวๆ เป็นพวงนะคะพี่น้องค่ะ ดอกกุหลาบนะคะพี่น้องค่ะ เห็นกะแวะออกมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมทั่วโลกนะคะพี่น้องค่ะ เห็นแต่ความงามของดอกกุหลาบนะคะพี่น้อง อดบ่ได้สิได้ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องกันนะคะพี่น้องค่ะ ดอกกุหลาบนะคะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งค่ะ งามบ่คะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะเป็นซอยอ้อยซอยว่าซั่นน่ะ งามงามค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็อยากให้พี่น้องเฮาเห็นนำนะคะพี่น้อง มีแต่สวยๆ นะคะ ปีนี้ดอกกุหลาบนะคะ ออกมีแต่งามๆ เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ สิพาพี่น้องป้องปายเฮาเบิ่งนะคะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะพี่น้อง เห็นบ่ ดอกกุหลาบมีแต่งามๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งค่ะพี่น้อง บ่มีแต่อัน โอ้ย อันนี้กำลังสิออกกระจุมจุว่าซั่นว่า อันใดออกแล้วนะ นี่ก็พวงเป็นพวงห้อยยาวๆ นะคะพี่น้องค่ะ เป็นซอยเอาเซาะ เพิ่นว่าสิเป็นพวงลงมานะคะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ นะคะพี่น้องค่ะ นี่ถ่ายเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นดอกมันบ่ กำลังสิอัน เป็นดอกจะน้อยกำลังสิบานนะคะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ เพิ่นกำลังสิออก อันใดออกก็ออกนะคะพี่น้อง มาเบิ่งดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบสายพันธุ์ใหญ่นะคะพี่น้อง พาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งความงามของเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะ มา มา โอ้ย ดอกกุหลาบแซ่บ อ่อนซ้อนคักพี่น้อง อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนแฮงๆ ค่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนหลายนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งนะคะพี่น้อง อ่อนซ้อนนะคะพี่น้อง มาเบิ่งนะคะ เพิ่นบ่ ดอกกุหลาบนะคะพี่น้อง ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ เห็นบ่ งามงามเด้อพี่น้อง งามคักนะคะ คนละป่ากันก็ไปถ่ายนะเด้อพี่น้องเด้อ อันคนละป่ากันนะพี่น้องค่ะ อันคนละป่ากันนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งนะคะพี่น้อง โอ้ย ว่าซั่นว่ามีแต่บ่อนงามๆ นะพี่น้องเด้อพี่น้อง มีแต่บ่อนสวยๆ นะคะ พาพี่น้องเบิ่งนะคะ มีดอกกุหลาบ มีอันแต่งามๆ นะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ดอกกุหลาบนะคะพี่น้อง มีแต่สวยๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งเนาะก็ดอกกุหลาบ เห็นบ่คะ เห็นนะพี่น้อง อันนี้กำลังงาม กำลังสิเป็นจูมนะคะพี่น้อง เห็นบ่คะพี่น้อง บนคนละสวนกันนะคะ อันนี้ข่อยมาพายแวะ ข่อยผ่านมา ข่อยสิไปคุ้ม 13 เด้อค่ะพี่น้อง ข่อยเห็นข่อยก็เลยถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องเฮานะคะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นความงามของเพิ่นบ่คะ สีแดงสดใส ว่าซั่นว่า สีแดงสดใสนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ความงามของเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเอาโลดค่ะ ความงามของเพิ่นนะคะพี่น้อง มาเบิ่งนะคะ สวนงามงามนะคะพี่น้อง มาจอดเบิ่ง มาจอดถ่ายให้พี่น้องเบิ่งสัก 10-20 นาทีนะคะพี่น้องค่ะ เอามาลงคลิปจักหน่อยนะ เพื่อให้พี่น้องเฮาเห็นนะคะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ ดอกบานๆ จุ่มๆ นะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเอาโลด พุ้นลมพัดวิววิว ดอกเพิ่นไสวจ้ะ ดอกเพิ่นไสวตามสายลมนะคะพี่น้อง ลมพัดก็อากาศเย็นๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แดดอยู่ค่ะ แต่แดดบ้านเขาบ่คือแดดบ้านเฮาเด้อ บ้านเฮานี่เผาปานว่าซั่นว่า บ้านอยู่นี่แดดอากาศเย็นนะคะพี่น้อง เห็นบ่ ดอกเพิ่นกำลังสิจูมก็มี กำลังสิบานก็มีนะคะ เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งนะคะ โอ้โห พี่น้องสวยบ่พี่น้อง สวยบ่ ภาพเป็นตาออนซอน ออนซอนแฮง ออนซอนแฮงค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เห็นแล้วว่าความงามของเพิ่นเนาะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องค่ะ งามคักงามแน่ งามคักว่าซั่นว่า โอ้ย พี่น้องสา พี่น้องสา มาเบิ่ง มาเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งความงามเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งความงามเด้อ สดสวยนะคะพี่น้อง สีชมพูก็มีนะ สีชมพูอ่อนๆ นะคะ เห็นบ่กล้องนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ มีแต่ความงามของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง ถ่ายไปหมดเลย มีแต่งามๆ พุ้นว่า กับบรรยากาศนะคะพี่น้อง บรรยากาศวิวสวยๆ นะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย งามคักพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย เป็นตาออนซอนคักพี่น้อง เป็นบาดเลย เป็นจูม เป็นพวง เป็นพวงค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย สวยๆ คักๆ พี่น้อง สวยๆ สวยๆ สวยนะคะพี่น้อง สวยคักสวยแน่นะคะพี่น้อง โอ้ย เป็นอาตาเป็นตานะคะพี่น้อง ลมพัดกับวิววิว เบิ่งมันก็สดชื่นนะคะพี่ เวลาเฮาเฮ็ดงานมาเหนื่อยๆ เฮามาเห็นดอกไม้เนาะ ดอกไม้ลมพัดเย็นๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แต่อยู่บ้านเฮานี่ โอ้ย ถ้าคนสิมีความสุขขนาดนะคะ คนกับน้ำตกนะคะพี่น้อง วิวนะคะ วิวความสวยนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเอาโลดนะคะ บรรยากาศนะคะพี่น้อง บรรยากาศวิวนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย คนนะพี่น้องค่ะ บรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า มีแต่ความงามๆ เนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ความสดชื่นนะคะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ความงามค่ะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นงามบ่ งามบ่ ว่าซั่น ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าซั่นว่า สวยคักสวยแน่ค่ะพี่น้องค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เด้อค่ะ ว่าซั่น เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งอันโฆษณาให้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อ